น้องอินเตอร์ลุคนี้โตเป็นสาวแล้ว ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นนักแสดงเด็กที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับน้องอินเตอร์ หรือรุ่งรดา รุ่งลิขิตเจริญ โดยความที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กทำให้มีผลงานแฟนๆ ได้ติดตามเป็นจำนวนมาก โดยเป็นที่รู้จักกันมากในบทบาทของน้องเฌอ โดยในซิทคอมยอดฮิตอย่างสุภาพบุรุษสุดซอย ซึ่งน้องอินเตอร์นั้นได้เคยรับบทที่สร้างชื่อเสียงมาแล้วหลายบทบาท เช่น ในละครเรื่องเมีย สองพันสิบเก้า ที่สามารถตีบทแตกจนคนดูอินไปตามๆกันค่ะ ล่าสุดก็ทำเอาใจละลายค่ะ เมื่อน้องอินเตอร์ได้ลงภาพตัวเองใส่ชุดเพื่อนผีต้อนรับวันฮาโลวีน แต่ผีตนนี้ดันไม่น่ากลัวแต่น่ารักซะงั้น โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ผีรักเราซะเธอ เพลอรักเราสักที บอกเลยว่าภาพนี้ดูโตเป็นสาวแล้ว แถมยังสวยมากด้วยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วมากดไลค์กันรัวๆค่ะ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมกันอย่างมากมาย น่ารักเกินปุยมุ้ย ทั้งสวยทั้งน่ารักเลยค่ะ สวยที่สุด น่ารักน่ารัก เธอน่ารักจนทำให้ใจฉันละลาย You so pretty ไลลาเขาเป็นสาวแล้ว สวยมากน้องอินเตอร์ แม่มดน้อย สวยมากค่ะ ผีน้อยสาวสวย ผีสวยค่ะ เป็นต้น เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้ว แถมยิ่งโตก็ยิ่งทวีคูณความสวยขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ละมุนมากค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก อินเตอร์ underscore รุ่งรดา และเรียบเรียงข่าวจากขอบข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ